ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะเข้าสู่ Raccoon Channel นะครับ วันนี้ครับเราอยู่ในเกม One Punch Man The Strongest กันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้นะจะมา อธิบายนะครับ skill ของเจ้า ซุยริวนะครับ โอ้โห ตัวนี้บอกเลยนะครับ ว่ามันเป็นตัวที่ ว่าไงเด็ เป็นอ่าทางผ่านแล้วกันนะครับ ก็คือแค่มาแล้วก็จะไป แต่ว่าคนที่ เติมหนักๆเยอะๆเนี่ยน่าจะมีประโยชน์นะครับ เป็นตัวที่พอปั้นได้นะครับ ถ้าสมมุติว่า จะเอาไปใช้ combo ในอนาคตอะไรแบบนี้นะครับผม เพราะว่ามันก็มี skill passive ที่โกงๆอยู่เหมือนกันนะครับผม มาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยนะครับผม อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็กดไลค์ให้คลิปเราด้วยนะครับ เอาละครับ อันนี้ก็มาถึง หน้าตัวละครซิรุยนะครับ ผมไม่ได้สุ่มนะครับ แต่ว่าผมจะเอาตัวเป็นตัวทดลองครับ มาอธิบาย skill นะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดู skill กันก่อนนะครับผมสำหรับเจ้าซิรุยเนี่ยก็เป็นสายต่อสู้นะครับ แล้วก็อยู่ฝ่ายฮีโร่นะครับ การโจมตีของมันเนี่ย การโจมตีปกตินะครับ จะเป็นการโจมตีเป้าหมายเดียวนะครับ ด้วยค่า Attack นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วเมื่อมันโจมตีเนี่ย มันจะทำการสร้างโล่ฟ้านะครับ ให้แก่ตนเองนะครับ เป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของ เอช พี นะครับผม ปึ๊บ เตะนะครับ ปึ๊บปึ๊บ นะครับ มันก็ทำการสร้างโล่นะครับ ซึ่งมันมีคอบูบอมด้วยครับ มันจะเคลือบโล่ไปนะครับผม แบบนี้นะครับผม อ่าครับ ก่อนที่จะไป skill ultimate นะครับ ก็ skill passive ของมันนะครับ ก็จะเป็นการเกิดการรวมแรงนะครับ เมื่อ มีการสร้าง โล่นะครับ อ่า เป็น damage เพิ่มเติมของการโจมตีแบบรวมแรงครับ สังเกตว่าซิรุยจะมีสัญลักษณ์นะครับ เป็นรูปดาบอยู่นะครับ เพราะงั้นเนี่ย การโจมตีปกติของมันเนี่ยก็จะเป็นการรวมแรงด้วยนะครับสำหรับซิรุยนะครับ เอ้ยไม่ใช่ซิรุย ซุยริวนะครับ โอเคครับ ตรงนี้ก็ถึงตาของ จี โฟร์ นะครับ จี โฟร์ เนี่ยเป็นการโจมตีแบบรวมแรงเหมือนกันนะครับ ก็ความสามารถของ passive มันเนี่ย เมื่อเพื่อนในทีมนะครับทำการโจมตีแบบรวมแรงนะครับ หรือว่าตัวมันเองนะครับ มันก็จะทำการ buff damage รวมแรงด้วยนะครับผม เพิ่ม damage รวมแรงตัวนี้นะครับ เดี๋ยวลองดู จี โฟร์ นะครับ ตอนนี้ยังไม่มีรูปดาบนะครับ เป็น damage รวมแรงนะครับ อ่า ulti ไปเลยนะครับ ฟันกระบองเหล็ก โชะโชะ โชะนี่ครับ เมื่อมันใช้ไปแล้วเนี่ยเห็นไหมมันจะมีรูปดาบตัวนั้นขึ้นนะครับ ก็คือเป็น buff แล้ว ก็คือต้องทำการโจมตีครั้งหนึ่งก่อนนะครับ ถึงจะมี buff นี้ขึ้น การโจมตีครั้งต่อไปที่ทำการโจมตีรวมแรงเนี่ยก็จะแรงขึ้นไปอีก โอ้โห อ่าครับผม มาสองชาร์จนะครับ กลางโล่เพิ่ม มา อ่าครับสองชั้น อืม โดนปาดจะตายหมดแล้วเนี่ยอ่าเดี๋ยวเราไปลองดู ultimate กันนะครับผมมาดูนะครับรอบนี้นะครับซิลุยจะโจมตีแรงขึ้นอีกนะครับผมอ่าเดี๋ยวลองไปดู ultimate ก่อนว่าความสามารถคืออะไรนะครับผมความสามารถของ ultimate เนี่ยอาจจะยาวสักนิดหนึ่งนะครับ ก็เป็นการโจมตีเป้าหมายสามตัวนะครับในแนวหลักนะครับห้าครั้งสร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อย แล้วก็ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับการอัปเกรดนะครับแล้วก็ทุกชั้นนะครับจะสร้าง damage รวมแรงความเสียหายโบนัสเพิ่มเติมนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหมายความว่าอย่างไรนะครับหมายความว่าถ้าซิลุยชาร์จ รวมแรงอยู่ที่หนึ่งครั้งเนี่ยมันก็จะอัดเพิ่มเป็นโบนัส damage ไปครับ หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็นสองชั้นนะครับมันก็จะคูณสองไปนะครับเป็น สามร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเราอัพอาวุธของเจ้าซุยริวนะครับเป็นสามดาวนะครับก็จะแรงขึ้นไปอีกนะครับก็จะเป็น สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อชั้นนะครับสองชั้นก็เป็น สี่ร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมอ่ะแล้วก็การอัพอาวุธขึ้นเป็นสามดาวเนี่ยยังเพิ่ม ความสามารถพิเศษนะครับเป็นอีกความสามารถหนึ่งเลยก็คือเป็นอัตรา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้เป้าหมายที่ถูกโจมตีเนี่ย ติดสถานะ อ่อนแอนะครับก็คือเป็นการลดพลังโจมตีนะครับเป็นเวลาต่อเนื่องครับสองรอบด้วยกันนะครับผม มาแต่นี้เป็นตัวทดลองครับไม่ใช่อาวุธสามดาวเพราะงั้นก็เป็นการโจมตีแบบ ขั้นแรกเนาะไปครับผม ซิวรุยอึ๊บอึ๊บอึ๊บนี่ครับจังหวะสุดท้ายครับผมอัดเข้าไปนะครับล่วงหมดเลยครับโอเคครับสำหรับซิวรุยเนี่ยก็มี passive อีก นิดหน่อยนะครับก็จะเป็นการลดพลังโจมตีนะครับที่ไม่ใช่ critical damage ครับลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่ออัพเป็นห้าดาวม่วงเพราะงั้นเนี่ยมันก็จะสามารถป้องกันตัวเองได้ระดับหนึ่งนะครับถ้าไม่โดน critical ตายซะก่อนก็สำหรับการเล่นเจ้าตัวนี้นะครับเอาไป combo ใช้งานจริงเนี่ยก็คือเป็นการที่เอา buff นะครับการเพิ่ม damage รวมแรงนะครับ เอาไปใช้นะครับให้ตัวที่สร้าง damage รวมแรงนะครับมีมีอะไรบ้างครับอย่างเช่นอัศวินขับเคลื่อนนะครับผมหรือว่า จี โฟร์ นะครับใน patch ที่อยู่ใน meta เดียวกันนี้นะครับแต่ถ้าอนาคตเนี่ยจะมีบาคุซันร่างสองนะครับมีตัวอาชูราคาบุโตะนะครับ SSR Plus นะครับพวกนี้ก็จะเอามา buff กับซุยริวได้นะครับผมก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าสนใจสำหรับคนที่เติมหนักๆนะครับแต่สำหรับสายฟรีฟรีนะครับก็แนะนำว่า ข้ามไปได้เลยนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวที่แบบถ้าไม่มีอาวุธสามดาวอ่ะมันก็จะ damage สังเกตนะเบาเบามาก ถ้าอัพอาวุธสามดาวเนี่ย damage โบนัสที่เพิ่มของมันเนี่ยคือเกือบสองเท่าเลยนะครับผม แล้วก็ การเพิ่ม damage แบบพิเศษนะครับที่มันเป็นรวมแรงให้แก่ตนเองแล้วก็สมาชิกในทีมนะครับก็โหดนะครับก็ไปอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเราอัพไม่ถึงเนี่ยมันได้แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมันก็ยังเบานะครับผมก็สำหรับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับมันเป็นสายต่อสู้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เอามาทดแทนตัวได้ยากนะครับเนื่องจากเอ่อหนึ่งอาจจะมีหน้ากากหวานที่เราจะต้องใช้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ มีหมาเฝ้าบ้านอีกอะไรเงี้ย คือถ้าเราจะมาใช้เนี่ยคือบอกเลยนะครับว่าใช้ยาก นะครับตัวนี้ ถ้าสมมติว่าเกมยังเป็นระบบการเล่นแบบแบบนี้อยู่นะแบบหกตัวละครนะครับก็ยังใช้ยากนะครับอาจจะเอาไปทำ ทีมสองนะครับหรือว่าทีมสามนะครับก็อาจจะทำได้นะครับตัวนี้เพราะว่า มันเป็นตัวที่ base damage นะครับ damage พื้นฐานเนี่ยแรงที่สุดนะครับใน meta ตัว SSR นะครับเพราะงั้นเนี่ยตัวนี้ก็ถือว่า โหดอยู่นะครับผมแล้วก็เซิร์ฟไต้หวันนะครับเนี่ยเซิร์ฟที่ผมเล่นอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็บอกเลยนะซิรุยเข้ามา ประมาณวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับก็เหลือเวลาวันเดียวก็จะ หมดการสุ่มตัวละครตัวนี้แล้วนะครับ ปรากฏว่าในตาราง meta นะครับก็คือ ยังเป็นโจเซ่อยู่นะครับ คือคนแบบไม่ค่อยเอามาเล่นนะครับ เดี๋ยวพาไปดูในลานประลองนะครับลานประลอง อันดับหนึ่งอันดับสองนะครับก็ยังเล่นตัวเดิมนะครับผมอันนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์สี่ของจีนไต้หวันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีการอัปเดตตัวตาม meta ตลอดนะครับก็ จำไว้อย่างนะครับสำหรับเจ้า One Punch Man นะครับก็ถ้าเซิร์ฟ จีนย่อเนี่ยจะเป็นการ ดูตัวละคร ตาม patch นะครับส่วนถ้ามาดูเซิร์ฟจีนไต้หวันเนี่ยจะเป็นการ ดูแนวตัวละครครับตาม top meta เพราะว่าเซิร์ฟไต้หวันก็จะช้ากว่าเซิร์ฟจีนย่อเพราะงั้นเนี่ยเขาก็จะดูมาจากเซิร์ฟจีนย่อนะครับเพราะงั้นเนี่ย พวกเนี่ยเขาจะก็จะปั้นแบบว่าตัวเฉพาะสายนะครับ ที่แบบเล่นแล้วโหดจริงๆอะไรเงี้ย นะครับอันนี้ก็ทีมหนึ่งนะครับก็ ใช้เซตนี้ด้วยครับเขาพยายามทำแบบเป็นเซต combo นะของทัตสึมากินะครับในช่วงนี้นะครับเพราะว่า meta ปูบอมมานะครับ มีทัตสึมากิที่ เจาะเข้านะครับแล้วก็ระเบิดคู่กับโจเซ่เนี่ยแบบชุดเดียวจอดนะครับก็จะเป็นโจเซ่ห้าดาวม่วงหมดเลยนะครับเพราะว่ามันระเบิด แรงถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม อันดับหนึ่งอันดับสองนี่คือแบบ ไล่เลี่ยกันเลยนะครับมีการแบบ ใส่ตัว กินเกลียนสักตัวหนึ่งนะครับนะคือเขาแบบว่า แค่ทัตสึมากิออกกับโจเซ่นี่ก็คือจบแล้วนะปิดเกมนะครับผม เขาก็อีกฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็คือคือไม่ได้ออกเลยนะ เอออันนี้ damage damage พลังทีมเนี่ยใกล้ๆกันนะครับ สามสิบกว่าล้านนะพอๆกันนะครับผมนี่ก็พอมาทีมอันดับสามเนี่ยก็ถือว่า อ่ายังไม่ตาม meta นะครับ ก็เป็นตัวเก่าหน่อยนะครับผม อ่าตัวนี้ สำหรับประโยชน์ของซุยสำหรับประโยชน์ของซุยริวอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือมันเป็นตัว combo นะครับ ตัวละครเพิ่มค่า Max เอช พี นะครับ ให้โจเซ่นะเขาจะใช้กันนะครับนี่ครับถ้าเรามาดูตัวโจเซ่ SSR นะครับอ่ามันก็จะต้องใช้ซิรุยนะครับในการ ปลดล็อกนะครับ เพิ่ม Max เอช พี ให้โจเซ่อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถามว่าทำไมโจเซ่เขาถึงแบบเอ้ยไม่เอา damage เอาอะไรเงี้ย เพราะว่ามันเป็นตัวละครที่เขาเอามาใช้สกิล passive มันนะครับ ความแรงของสกิล passive มันเนี่ยขึ้นอยู่กับผู้ที่ทำ damage นะครับ ถ้าสมมติว่าเราให้ทัตสึมากิทำ damage เนี่ย ระเบิดสนามพลังเนี่ยความแรงครับจะอยู่ที่ทัตสึมากินะครับ เพราะงั้น เขาจะเอาตัวเนี้ยมาปลดล็อกให้ ตัวโจเซ่เนี่ย ยืนอยู่ได้นานที่สุดนะครับ เขาก็จะปั้นเป็น เอช พี ล้วนเลยนะครับ แล้วก็การ์ด buff เอาเป็นการ์ด buff โบนัสพลังโจมตีนะครับผม โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ วันนี้เนี่ยผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้า อี พี หน้านะครับแต่วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สำหรับใครที่อยากเป็นสมาชิกนะครับ เพื่อนๆสามารถกดจอยนะครับ ตรงด้านล่างได้เลยนะครับ ข้างๆปุ่ม Subscribe นะครับ จะมีปุ่มจอย
คลิปอธิบายรายละเอียดสมาชิกอยู่ด้านบนนะครับ
ฝากเพื่อนๆกดติดตาม Subscribe Channel จากนั้นกดกระดิ่งแจ้งเตือนแบบนี้ เพื่ออัปเดตคลิปใหม่ๆทาง Channel ด้วยนะครับ